สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะป้าแมวออกนอกสถานที่นะคะ มากับแขกรับเชิญคนพิเศษ นั่นก็คือพี่ต้อยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่อง
คนคิดนอกกรอบ
ค่ะ ในเรื่องของอาชีพเนาะ
เอาสำหรับพี่นี่ วันนี้เล่าเรื่องอาชีพเนาะ
ค่ะ
ที่เราคิด มันนอกกรอบมันคิดได้เยอะนะ
ค่ะ
นู่นนี่นั่นน่ะแต่วันนี้เอาเรื่องอาชีพ
เรื่องอาชีพ อือฮึ
อือฮึ มัน
พี่ก็คืออยู่สวิสมากี่ปีแล้วนะพี่
ตั้งแต่ปี73 1973ก็49ปีนะตอนนี้ 22นะ49ปี
อ่าฮะ โอ้เกือบ 50 ปีแล้วเหรอว้าว <laughs>
เนี่ย ใช่ เดี๋ยวเดือน September หรือว่าตุลาเนี่ย
ค่ะ
ตุลากันยาตุลาเนี่ยน่าจะตุลานะพี่ไม่แน่ใจ
ค่ะ
จะ49 ปี
40 อือฮึ
เพราะมา73เนาะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตลอดเวลาใน
49ปี
49 ปีเนี่ย ในช่วงผ่านๆมา พี่ก็มีความคิดนอกกรอบมา เรื่อยๆเนาะ
ใช่พี่คิดว่าการคิดนอกกรอบเนี่ยมันเป็นสันดานมากกว่านะเป็นนิสัยของคนน่ะ
ค่ะ
มันเรียนกันไม่ได้น่ะ
ฮะ
มันจะต้องคิดมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
ค่ะ
นอกกรอบอะ
อือฮึ
ใครเขาบอกให้ไปซ้ายเราก็อยากจะไปเอ๊ะแล้วขวาไม่ได้เหรอ
ค่ะ
แล้วก็ลองแหยมๆอะไรอย่างเงี้ยนะไปข้างหน้าเราเอ๊ะไปข้างหลังไม่ได้เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่เรื่อยอะ
ฮะ ค่ะ
ใครพูดอะไรเราก็เอ๊ะไว้ก่อนน่ะ
ฮะ
คือจะเอ๊ะไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำมันตามแต่อายุอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอายุที่เรายังทำไม่ได้เราก็ต้องยังทำตามที่เขาบอกไปก่อนอะนะแต่พออายุที่เราทำได้เราก็ทำแหละ
ค่ะ อือฮึเพราะ
นะ ก็เห็นอยู่เรื่อยน่ะจากตัวเองอะเนาะ
อือฮึ ค่ะ แล้วตอนนี้ในเรื่องของอาชีพในนอกกรอบของพี่ที่พี่บอกว่าเฮ้ยฉันนอกกรอบแล้วมันน่าสนใจน่าจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยเผื่อใครจะมีไอเดียหรือว่าเขาเรียกอะไรนะแรงบันดาลใจในการที่จะไปคิดในเรื่องของอาชีพเนี่ยค่ะ ว่ามันควรจะต้องคิดแบบไหนถึงจะนอกกรอบแล้วมันไปได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ มันพี่ว่าการคิดนอกกรอบมันไม่มีขีดจำกัดน่ะไม่มีขอบเขตน่ะคือมันจะนอกกรอบได้แค่ไหนมันไม่มีที่สิ้นสุดน่ะ
ค่ะ อือฮึ
คำว่านอกกรอบสำหรับพี่นะมันไม่มีที่สิ้นสุดน่ะมันอยู่ที่ว่าเราพอใจหรือยังไงนั่นก็คือสิ้นสุดของเราอะ
ค่ะ ฮะ ค่ะ
มันไม่มีบอกว่าจะต้องถึงไหน
ฮะ
ที่การคือตั้งแต่เด็กแล้วนะก็เป็นคนคิดอย่างงี้แล้วจนกระทั่งเรียนหนังสือหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ จนกระทั่งถึงตาทำงานสิ่งพอเราเรียนจบมาทำงานไปอะไรเงี้ยเราก็คือเป็นลูกจ้างเราก็จะขัดกับเจ้าของงานจะขัดกับหัวหน้าอยู่เสมอ ทำมันทำอย่างอื่นก็ได้ทำไมจะต้องทำอย่างงี้อะไรอย่างงั้นอย่างงี้คือขัดใจอะพูดง่ายๆอะเนาะ
ค่ะ
ขัดใจไปหมดน่ะสิ่งที่เขาบอกให้เราทำเราก็ขัดใจไปหมดทั้งๆที่เราก็เรียนมานะมันก็รู้อยู่ว่ามัน
ฮะ
คือมันก็มีแบบพื้นฐานนะ มันจะต้องทำแค่นั้นแค่นี้เท่านั้นเท่านี้ แต่มันต่อยอดได้ทุกเรื่องไง มันมีความรู้สึกมันต่อยอดได้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นี้ไง
ฮะ
เราต่อได้ของเราเองในตามนิสัยหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลย คือไม่ค่อยจะยินดีกับการเป็นลูกจ้าง เป็นลูกน้องใคร
ค่ะ
เพราะไปทะเลาะตั้งแต่หัวหน้ากับหัวหน้า แล้วก็กับเจ้านาย
<laughs>
เจ้าของงานน่ะ พูดง่ายๆเนี่ย เจ้าของงานเลยน่ะ ไปทะเลาะกับเขามาหมด
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่ไล่เราออก เพราะเราทำงานดีไง
ค่ะ
เราทำงานดี เราไม่ได้คิดนอกกรอบแล้วไปทำชุ่ยอะ
ค่ะ
เราว่าที่จริงเราเอา ความสดใหม่ ความน่าสนใจไปใส่
ค่ะ
งานของเราด้วยอะ เขาก็เห็น
อะฮะ
แต่บางทีเขาก็โมโห เพราะเขาก็ถือตัวว่าฉันเป็นเจ้าของนะ
อะฮะ
ฉันเป็นหัวหน้านะ เธอต้องรับฟังคำสั่ง
ค่ะ
แต่เราก็บอกฉันไม่ฟังในเมื่อเธอสั่งงี่เง่าอะ
<laughs>
หรืออะไรเนี่ย แล้วถ้าเจ้าของก็คือ
ค่ะ
มันพัฒนาได้น่ะเธอจะมาซ้ำๆซากๆอย่างนี้ได้ยังไง
อะฮะ ค่ะ
แล้วเธอจะเอาอะไรไปแข่งกับเขา
อะฮะ
อะไรแบบนี้ไง เพราะว่า
ค่ะ
เราจะต้องขาย เขาเรียกมันไม่ใช่ค่ะ พี่ทำงานร้านอาหาร พี่จบวิชาการโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดขายของเราเนี่ย มันก็ควรจะต้องแตกต่างจากคนอื่นมาตรฐานทุกคนรู้ว่ามาตรฐานคืออะไร
ค่ะ ฮะ
แต่เราจะต้องมีจุดขาย แต่จุดขายนั้นไม่ใช่ไปเอาของคนอื่นมาไง มันต้องเป็นความสามารถของเราไง เป็น เขาเรียกเป็นพรสวรรค์ของเราน่ะ เอามาเป็นจุดขายในงานของเราไง
ค่ะ ฮะ
ถ้าเราไปตามคนอื่นน่ะพี่คนหนึ่ง พี่จะเป็นคนไม่ตามใคร
ค่ะ
เพราะพี่มีความรู้สึกว่าการตามคนอื่นเนี่ย มันเป็นการแข่ง และการแข่งเนี่ย ถ้าจะเอาชนะเขาเนี่ยมันยาก มันลำบาก
อือฮึ
เรามีความสามารถพอหรือเปล่า ที่จะชนะเขาได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเก่งกว่าเขาอีกนะ เราถึงจะชนะเขาได้ พี่ไม่เคยคิดว่าพี่เก่งนะ
ค่ะ
ไม่เคยคิด แต่ พี่ชอบเริ่ม ทุกอย่างด้วยตัวเอง คิดเองว่าอยากจะทำอะไร
ค่ะ ฮะ
คิดเอง เพราะว่าการที่เราคิดเองเนี่ย เราทำได้สุดความสามารถของเรา
อือฮึ
แล้วมันจะดีกว่าใครไง
ค่ะ
เพราะยังไม่มีใครทำไง
ค่ะ
แล้วไอ้คนที่อยากจะทำตามเราน่ะ มันสำหรับพี่เนี่ย พี่เป็นคนไม่ชอบตามใคร ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ชอบคิดเองทำเอง
อือฮึ
เพราะการตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยาก
ค่ะ
มันเหนื่อย
ฮะ
เราจะต้องเก่งกว่าเขา
ค่ะ
มันนั่น แต่การที่เราคิดขึ้นมาเองเนี่ย เราไม่ต้องแข่งกับใครไง
ฮะ
แล้วเราก็ศึกษาในสิ่งที่เราอยากจะทำ เราก็ศึกษา แล้วเราเอามาทำ
ค่ะ ฮะ
แล้วก็ปรับปรุงไง จนพอเราพอใจเนี่ย ก็คือนี่คือความพอใจของเรา เราก็มีจุดยืนของเราไง
อือฮึ
แล้วเราก็ขายตรงนี้
ค่ะ
ขายความพอใจจุดยืนของเราไง
อืมแล้วอย่างที่ผ่านมาพี่คิดอะไรขึ้นมาแล้วเฮ้ยมาจากพี่แล้วณตอนนี้ก็คือยังได้ใช้อยู่ ที่บอกว่าเฮ้ยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ พี่ ตอนที่ทำร้านอาหารสมัยนั้นเลยนะเรียนจบมาก็เป็นลูกจ้างเขา5 ปี แบบนี้นะก็คิดทำเองก็ ความที่เรียนจบมาทางด้านนี้ทำร้านอาหารทำโรงแรมมาแล้วก็พอแต่งงานก็มีร้านอาหารพอมีร้านอาหารตอนนั้นนะไม่มีร้านอาหารไทยเลยประเทศสวิส
อือฮึ
ไอ้เราความจริงนะอยากจะเปิดร้านอาหารไทยแต่สามีเป็นคนสวิสนะเขาไม่ค่อยจะเชื่อ ว่ามันทำได้ แต่เราเชื่อโดยที่เราไม่มีตัวอย่างเลยนะว่ามันทำได้แต่เราเชื่อไง เราเชื่อในความสามารถเราอะ ว่าเราทำได้ทั้งที่ไม่ได้เรียนครัวมานะแต่ช่วยแม่
อือฮึ
<chuckles> ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านน่ะแล้วเราเชื่อว่าแม่เราทำกับข้าวอร่อยแล้วเราก็ทำอร่อยไง เราเชื่อว่าเราทำได้ แล้วเราสามารถจะสอนคนครัวของเราให้เขาทำตามเราได้ไงคนฝรั่งเนี่ยนะไม่ตอนนั้นก็ไม่มีคนไทยให้สอนหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ยอมโอเคอาหารฝรั่งก็อาหารฝรั่งแต่ความคิดของเราเนี่ยเราจะพิสูจน์ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันทำได้มันเป็นไปได้ เราก็เลยจัดสัปดาห์อาหารไทย
อือฮึ
ขอจัดสัปดาห์อาหารไทย3 อาทิตย์ คือเริ่มตั้งแต่ตอนเงินเดือนออกไงเพราะคนส่วนมากเงินเดือนออกมันก็มีใช้ประมาณ3 อาทิตย์เนาะไอ้คนไม่เก็บอะ เราก็เอาเริ่มเนี่ย3 อาทิตย์เต็มค่ะ ก็มีเพื่อนที่เป็นคนไทยเขาสวย แล้วเขาก็รู้จักเรื่องอาหารพูดภาษาเยอรมันได้ทำงานธนาคารเราก็ให้เขามาเป็น เหมือนอะไรนะรับออเดอร์ แล้วก็ เราก็ มีผลไม้สด เราไม่ได้ทำของหวานเรามีผลไม้สดจานผลไม้สดก็จะปอกที่โต๊ะเลย
อือฮึ
เอาผลไม้สดเข็นรถมาแล้วก็ปอกใครสั่งผลไม้สดแล้วก็แต่งชุดไทยสวยๆนะรับออเดอร์โอ้โฮ3 อาทิตย์บอกได้เลยเต็มเอียดค่ะ จันทร์ถึง7 วันสมัยก่อนทำงานไม่มีวันหยุดเพราะว่า ถ้าวันหยุดเราก็กลัวว่าลูกค้าเราต้องไปกินที่อื่นแล้วเขาจะไปติดใจที่อื่นไง เราก็ไม่อยากจะไปแข่งพูดง่ายๆคือเราไม่อยากจะไปแข่งกับใครอะ เพราะฉะนั้นน่ะเปิดมันทุกวัน เพื่อไม่ให้โอกาสลูกค้าไปกินที่อื่นเลย
อือฮึ
อย่างงี้ไง ก็ขายดิบขายดีทุกคนก็แปลกใจมาก เราเข้าครัวเองก่อนที่จะทำ เราสอนคนครัวของเราให้ทำอะไรบ้าง แต่ปรุงเพราะเราเรียนวิชาการโรงแรมมาเรียนครัวมาของสวิสเนี่ยเราก็รู้เราก็ทำซอสให้เป็นลิตรๆไง
อือฮึ
น้ำแกงเนี่ยเราทำไว้เป็นลิตรๆไงแล้วก็ให้เขาทำนั่นคือรสมันก็คือรสชาติเราใครจะเป็นคนนั่นก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใส่อะไรเท่าไรอะไรอย่างงี้ไง ว่าที่จริงไอ้สูตร Mövenpick อะของเราทำมาก่อนแล้วอะ ที่เขาทำมาเป็น
อืม
portion portion อะส่งไปนั่นน่ะเปิดถุงแล้วก็ทำคุกอะไรนะเราทำมาก่อนเราคิดของเราเองนะไม่ได้ไปรู้ของเขามาเลยนะแต่เราคิดของเราเองคือเราต้องการรักษามาตรฐานของเราของฉัน
อือฮึ
สูตรฉันต้องเป็นมาตรฐานฉัน ไม่ใช่ไม่เชื่อว่าเขาทำไม่ได้ แต่เราเหมือนไม่ไว้ใจ
อือฮึ
คือเราจะพิสูจน์ไงว่าเปิดร้านอาหารไทยได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำโอ๊ยขายดิบขายดี ทุกคนก็เรียกร้อง ก็เลยกลายเป็นว่าปีหนึ่ง2ครั้ง ก็เต็มอีก ตกลงปีละ3ครั้ง เต็มอีก ก็เลยเป็นปีละ4ครั้ง คือ3เดือนครั้ง3เดือนครั้งไง เป็นที่นั่นมาก เราก็เลยบอกโอเค เราจะต้องมีร้านอาหารไทย ยังไม่เชื่อเราอีก ไม่เอา โอเค ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ แล้วก็โอเค เอาแค่นี้ก็แล้วกัน เหนื่อย จบ ตอนหลัง ก็ เลิกร้านอาหาร เพราะเรามันเป๊ะเกิน เป๊ะเวอร์ มันก็เลยเลิกร้านอาหารก็เลยเหนื่อย แล้วพอตอนหลังก็เลยมา ทำธนาคารอยู่ แล้วก็ไปเอาลูกมา เอาหลานมาเลี้ยงเป็นลูก ก็เบื่อ เพราะเราเป็นคนทำงานมาตลอด เราเบื่อ การเป็นแม่เนี่ยมันยาก แล้วมันไม่มีเหมือนไม่มีผลงานไง มันจ้ำจี้ มันเรื่องเดียวอยู่นั่นน่ะ มันไม่มีอะไรพิสูจน์ไง กว่าจะพิสูจน์ว่าลูกเราดีหรือไม่ดีมันต้องรอหลายปีมากนะ
อือฮึ
แต่การทำงานเนี่ยว่าที่จริงนะเดือนหนึ่ง2เดือนเราก็เห็นแล้วดีหรือไม่ดีเนาะ มันไวไง เราก็เลย เอ๊ะ แล้วฉันจะทำอะไรดี ซึ่งไม่กระทบในครอบครัว ก็เลยเขียนไปสมัครที่มิโกร ลูเซิร์น ฉันอยากจะมาสอนทำอาหารไทย
อือฮึ
Kochschule
ค่ะ
เพราะเขามีคนสอนอาหารจีน เพราะลูเซิร์นมันมีร้านอาหารจีนอยู่ร้านหนึ่ง แล้วก็มีคนสอนอาหารจีน มีแค่อาหารจีนอย่างเดียวนะ พี่เขียนไปถามเองเลย ว่า ต้องการจะสอน โอเค พี่สรุปนะ คือแบบว่าสำหรับพี่นะ คือพี่ไม่เอาตัวพี่เป็นตัวตั้งสำหรับในทุกเรื่องนะ ของชีวิตคนอื่น พี่พูดง่ายๆ นี่คือแค่ชีวิตพี่ คือเราจะต้องมีจุดยืนของเรา มีความรู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถแค่ไหน มีความต้องการยังไง ถ้าเราโอเคชอบใจที่จะเป็นลูกจ้างหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เรื่องของเราไง มันเรื่องของแต่ละคน แต่พี่จะบอกว่าถ้าคนที่คิดนอกกรอบเนี่ย มันมีทางไปเยอะมากนะ แล้วเราจะมีความสุขในการคิดของเราและในการทำของเราเยอะมากเลย เราไม่ต้องไปบ่นใคร ไม่ต้องไปทะเลาะกับหัวหน้า ไม่ต้องไปทะเลาะกับเจ้านาย เพราะเราเป็นทุกอย่างเองหมดแล้วไง แล้วรายได้มันก็ตามมาตามความต้องการของเราน่ะ ถ้าเราต้องการเยอะเราก็เรียกเยอะ เขาให้ก็ให้ ไม่ให้ก็อย่าให้ จริงเปล่า ก็แค่นั้นเองอะน่ะ อะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะ ในเรื่องทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไร แต่เราจะต้องเหมือนเราต้องมีคุณภาพพอน่ะ
ค่ะ
คุณภาพมันจะตัดสินความพอใจของเราไง
อือฮึ
ไม่ใช่คนอื่นตัดสินนะ เราเองต้องตัดสินไง
อือฮึ
ว่าเราพอใจหรือยัง อย่างเช่นพี่ทำตอนสอนทำอาหารเนี่ย พี่ก็มีความรู้สึกนะจานมันไม่ค่อยสวยนะ พี่ก็คิดพอคนไทยเขาเรื่องแกะสลัก พี่ก็ไปพยายามเรียนเรื่องแกะสลักของพี่มานะ แต่พี่ก็ความที่พี่เป็นคนนิสัยตามคนไม่เป็น ดอกไม้ของพี่ก็ออกมาไม่เหมือนใครไง <chuckles> พี่ไปเอาแนวทางมาแล้วพี่ก็แกะสเปะสปะของพี่ไป มันก็เป็นดอกของพี่น่ะ คือใครเห็นทั้งใบทั้งดอกของพี่เขาก็เห็นว่ามันของพี่อ่ะ ไม่ใช่จากของคนอื่น เพราะไม่สามารถตามคนอื่นได้ไง แล้วก็ทำมาต่อยอดเป็นการสอนแกะสลักไปอีกด้วยซ้ำทั้งที่สองเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็บอกเขาเนี่ย เธอแกะไปเถอะ นี่คือหลักการ ออกมามันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก็คือดอกของเธอ ดอกกุหลาบของเธอ พูดง่ายๆเนี่ย
ค่ะ
นี่คือนั้นที่พี่อยากจะฝากไว้ว่าทุกคนแบบว่า ต้องมีจุดยืนตัวเองนะ แล้วก็กล้าคิดกล้าทำไง ตามมันเหนื่อย แล้วมันจะเกิดความอิจฉาริษยาเนาะ ตามเนี่ยทำไม่ได้เท่าเขาอิจฉาเขาแล้ว มันเรื่องอะไรอะ
อือฮึ
หาทุกข์ใส่ตัว
อือฮึ
ถ้าเราทำเราเองนะไม่ต้องอิจฉาใครเนี่ย อย่างดีก็โขกหัวตัวเอง ทำไมมัน เราก็ศึกษาสิ เราจะทำยังไงให้มันได้ แค่นี้แหละค่ะ ในทุกอาชีพการงาน ในทุกวัยด้วย ตั้งแต่เด็กเลยน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ได้มาคุยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะเรื่องราวของพี่ต้อยในวันนี้นะคะทำให้เรารู้ในสิ่งที่เอ้ยเราต้องกลับมามองนะรู้ในสิ่งที่เราต้องกลับมามองว่าเรามีความสามารถในเรื่องไหนแล้วเราก็เชื่อในเรื่องนั้นนะถ้ามันยังไม่ดีพอเราก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะมาเสริมศักยภาพของเราในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วให้มันรู้มากขึ้นเพื่อที่จะ ไปหาอะไรนั่นก็คือเพื่อเป็นของเราเองไม่ต้องไปตามคนอื่นนะคะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแต่ก็คือว่ายากในตอนแรกต่อไปมันก็จะไปได้สวยอะค่ะวันนี้ป้าแมวก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้อยมากๆนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวดีๆในวันนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ